สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในโรงเรียนนะฮะ นี่เป็น บอนกระดาษด่างนะครับ เพราะด่างเขาจัดมากนะฮะ ช่วงนี้หน้าหนาวครับหน้าหนาวเขาจะเก็บบอนกระดาษของเขาไว้ใน โรงเรียนนะครับเพราะว่ากันเป็นคายน้ำเนาะ ข้างนอกครับอากาศหนาว อากาศหนาวแล้วก็แห้งนะฮะภาคเหนือครับ ผมอยู่ลำปางนะครับลำปางเสริมงามครับอำเภอเสริมงามเนอะ อ่าครับบอนกระดาษกระดาษนะฮะ ในช่วงหน้าหนาวนะครับอากาศจะแห้งนะครับจะทำให้น้องบอนกระดาษของเขาต้องคายน้ำนะครับออกจากใบนะฮะใบก็จะเหี่ยวจะเน่าลงไปตามกาลเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีโรงเรียนแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับ เขาก็นำ เขาเก้าบอนของเขานะครับไว้ในโรงเรียนเลยครับ ปรับอุณหภูมิให้เปิดบ่ให้หนาวเกินไปนะฮะข้างในนี่มีอากาศแบบชุ่มชื่นนะครับ อ่าตรงนี้เป็นบอนชุด เล็กของเขานะครับกำลังขุนไว้เนาะ ก็ ตัวด่างทุกใบนะครับตัวด่างทุกใบเก็บเข้าใส่ในโรงเรียนหมดเลยครับ เอาไว้นอกสักต้นนะฮะ ครับให้ใกล้นะครับ อ้าวตรงนี้นะฮะเป็น ตรงนี้ครับเป็นเงินไหลม้าครับ เงินไหลม้าด่างขาวครับ มีสองต้นนะครับซึ่งเงินไหลม้าด่างขาวนี่เปิ้นจะชอบความชื้นนะครับ บ่ชอบน้ำเยอะนะครับชอบความชื้นสม่ำเสมอนะครับดังนั้นจะออกยอดไว้มากนะฮะ จะปรุงยอดไว้ขนาดครับ ต่อมานะครับตัวนี้นะครับเป็น เสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ ชอบโรงเรียนเหมือนกันครับ ไว้ในนี้โอ้โหใบตั้งชูครับ สวยครับ นี่เป็นบอนกระดาษนะฮะ กระดาษต้นใหญ่นะครับดูกับใบแข็งแรงนะครับผมเอาไว้นี่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วนะฮะ มาดูตรงนี้เห็นครับนะครับเนาะ ตัวนี้ครับเป็นเงินไหลม้าด่างเหลืองครับ ด่างเหลืองโหดๆนะครับคิดว่าจะเก็บไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ครับเอาไว้ขายให้กับลูกค้าเนาะ พอลูกค้ามาซื้ออ่าไม่ไม่ด่างส่วนนี้นะฮะ ก็คงจะต้องได้แต่ของดีๆไปนะครับ ไม่มางามเขามาขายให้นะฮะตรงนี้นะครับสวยฮะ ส่วนเจ้าตัวเล็กนี่นะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ เป็น ชายชนนะครับ ตัวนี้แม่พันธุ์ดีนะฮะก็เลยกัดสีสวยครับ มีทั้งหมดสามต้นนะครับตัวนี้เขาก็จะเอาตั้งตั้งแม่นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับชมพูเนาะเงินไหลม้าด่างชมพูครับ อ่าครับไม่ดังงามๆตึ้งนั่นนะครับอยู่ในโรงเรียนนี่ครับ แผนมารอบๆนะครับ โรงเรียนเขาจะปิดไว้นะครับประตูจะไม่ได้เปิดไว้นะครับเนาะ ปิดไว้ทั้งวันครับปิดไว้ทั้งวัน มาดูต้นใหญ่นะครับ ต้นแม่นะครับ ตรงนี้เป็น ขุนศรีนะครับ ห่างสองแฉกครับ ขุนศรีขุนศรีนะฮะก็ก็ชอบหนาวเหมือนกันนะครับ เก็บไปหนึ่งเหียน ตรงนี้นะครับเป็น ตู้อบครับ ไว้สำหรับอบ ชิ้นตานะครับ ที่เขาพาไว้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูเนาะ อ่านี่ครับ เป็นชิ้นตาของบอนนะครับ ทั้งบอนกระดาษด่างขาวนะครับ บอนกระดาษดำแล้วก็ หัวบอนนะครับฮกหลงแล้วก็ชายชนนะครับ ใส่กระถางแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะฮะ ก็รอไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ สักเดือนหนึ่งก็คงจะ งอกออกมานะฮะ ก็ รอติดตามต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้างอกออกมาอย่างไรก็จะมา รีวิวให้พอผมกำหนึ่ง ขอขอปิดนี่กำนะครับ ส่วนแถวนี้นะฮะพอแล้ว นี่ครับนี่เป็น ขอห้องว่าเป็นต้นอย่างก็นี่ แก้วนะครับแก้วสารพัดนึกครับ นึกอย่างใดได้อย่างอันนะครับ นึกแบบไหนได้แบบนั้นนะครับเนาะสมหวัง สมปรารถนานะครับ เขาห้องว่าแก้วสารพัดนึกครับตัวผู้ครับ หายากนะฮะ ราคาหลักร้อยนะครับ ถ้าอยากได้ก็ ไปหาซื้อดูนะฮะถ้าไปหาซื้อที่ไหนมาได้ก็ นี่ครับโทรมาหาเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใน YouTube นะครับ ถ้าท่านไหนต้องการ ไม่ดังตัวไหนนะครับ ก็ตักเอิ้นถามเข้ามาได้นะเนาะ เอิ้นเข้ามาครับถ้ามีก็จะเสาะจะหาให้เนาะ มาดูเห็นข้างนึงครับ เห็นข้างนึงก็เป็นบอนสีเป็นกันนะครับ โอ้ครับด่างงามขนาดครับ นี่เขาเรียกว่าเศรษฐีวินสันนะเศรษฐีวินสันด่างนะครับลายด่างวากิวมากเลยนะครับสวยครับ ส่วนตัวนี้เป็นฮกหลงนะครับฮกหลง อันนี้ซื้อบอนสีมาครับได้ไข่นกกระทามาบอนนกกระทาเนาะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากนะครับช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เนาะกดติดตามนะครับถ้าหากว่ามีคลิปดีๆนะฮะก็ จะนำมาลงนะครับให้ความรู้ตัว ขายของตัวนะฮะก็ ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ